กราบสวัสดีพี่น้องป้องป่ายเบิร์ดสู่คู่สู่คนพี่น้องเจ้าขาผู้ที่อยู่ทางใกล้และกระทางไกลเนาะทางใต้และกระทางเหนือในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะที่กำลังรับชมคลิปของผู้ข้าอยู่ตอนนี้พี่น้องเจ้าขามื้อนี้มาพบพ้อกันยามบ่ายๆพี่น้องจ๋าเพราะว่ายามเช้าอะมันครึ้มครึ้มแล้วก็มืดไปเบิดผู้ข้าบอกก็เลยบ่ถ่ายเพราะว่าย้านภาพมันบ่แจ้งหั้นนะพี่น้อง มื้อนี้ผู้ข้าสิพาพี่น้องมาเฮ็ดขันหมากเบ็งดอกรักพี่น้องจ๋าโดยการใช้ดอกรักตกแต่งเลยจ้าพี่น้องจ๋ามาเบิ่งมาชมนำกันจะเป็นขันหมากเบ็งประยุกต์เด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดไหว้พระไหว้เจ้าก็ได้เนาะได้ความคิดตรงนี้มาจากอ่าพานไหว้ครูเด็กน้อยพี่น้องจ๋าพอดีเล่น TikTok และเห็นเขาเจ้าเฮ็ดพานไหว้ครูเด็กน้อยเนาะและเขาใจเขาเจ้าใช้ดอกรักเป็นโตประกอบเนาะงามดีก็เลยสิลองมาเฮ็ดเป็นขันหมากเบ็งเบิ่งพี่น้องจ๋ามาเบิ่งมาชมนำกันเลยจ้า ดอกรักของเฮาก็คือดอกรักเนาะจ้าเดี๋ยวพัชชาสิพาเฮ็ดดอกรักก่อนเด้อพี่น้องจ๋าดอกรักปกติมันจะมีอยู่ห้าแฉกเนาะนี่เด้อพี่น้องเด้อจะใช้เป็นดอกรักสีขาวหรือสีม่วงก็ได้เนาะพี่น้องเนาะเอาตามใจเฮาเลยแหละก็เอาตามที่เฮามีในเฮือนในซานในข้างหัวข้างทางเนาะพี่น้องเนาะฉีกแฉกดอกรักออกจ้า ให้เหลือสองฉีกให้เหลือสองแฉกเนาะจ้ะฉีกออกเวลาฉีกนี่พี่น้องจ๋าให้ดึงตะเทิงลงมาแล้วนี่จ้ะ ดอกรักเขาสิบ่ได้ฉีกขาดเนาะจ้ะเขาก็สิได้สองข้างเนาะนี่จะตรงข้ามกันเนาะนี่เด้อ นี่ มั่งเขาฉีกเขาจะไว้ใช้ประโยชน์ก็ได้เนาะจ้ะ กีบที่เขาฉีกออกนะ นี่ เวลาดึงให้ดึงจะทางเทิงลงมานั่นนี่ นี่จ้ะ นี่ ดึงลงมาทางใต้นั่นนี่มันจังบ่ฉีกขาดนี่เขาก็สิได้สองแฉกเนาะนี่เนาะ ตัวอย่างการฉีกแฉกดอกรักไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เวลาพี่น้องเห็นแบบนี้แล้วมันจะได้ง่ายพี่น้องจ๋า นี่ ส่วนที่เฮาฉีกออกมาเฮาก็ไว้ใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้พี่น้องนี่ ก็จะเหลือสองแสกนะนี่จ้ะ พอได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยแบบนี้เตรียมโตเลยพี่น้องจ๋าใส่ใบตองคือเก้าเด้อจ้ะพี่น้องมันต้องได้ใส่ใบตองนำเนาะพัชชาก็จะใส่ เอ่อใบตอง นี่ ใส่ใบตองซ้อนกันสามใบเนาะจ้ะ นี่จ้ะประมาณนี้เนาะ ซ้อนกันเพื่อสีเห็ดกล้วยพี่น้องจ๋านี่ กล้วยหรือยอดของขันหมากเบ่งเนาะจ้ะนี่ พัชชาใส่สามใบให้แบบ แข็งแรงเนี่ยนะพี่น้องให้แข็งแน่ ถ้าเอาใส่ใบเดียวมันนิ่มเกินไปยอดนะมันบ่งาม นี่ ใส่แม็กแม็กไว้ให้เรียบร้อยจ้ะ แล้วก็เจียนตรงตีนบักเบ่งให้เรียบร้อย จ้ะ นี่เราก็ได้ยอดบักเบ่งแล้วพี่น้องพอได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยเนาะสิ่งที่ขาดบ่ได้เลยพี่น้องจ๋าสิ่งที่พัชชาขาดบ่ได้เลยบัดนี้ก็คือ ปืนกาวพี่น้องจ๋าอันนี้เป็นวิธีโจรเป็นทางลัดเด้อจ้านี่คือปืนกาวพี่น้องจ๋า ต้องมีเด้อจ้าสำหรับคนมักเฮ็ดงานบายศรีงานใบตองเนาะจ้าต้องมีปืนกาวนะนี่เด้อ ทาลงไปเลยจ้ะ ทาลงไปแล้วก็ติดลงไปเดี๋ยวนี้เลยจ้า เนี่ยแห้งไปละ ติดที่ลานก็ได้พี่น้อง ปกติเห็นเขาเจ้าติดใส่พานนะงามงามพี่น้องจ๋ามันเฮาไปเฮ็ดสิงามคือเขาเจ้าบ่ <laughs> จะติดลงมา ติดลงมาเลย จนว่าอ้อมขันหมักเบ่งนี่แหละพี่น้องจ๋าเวลาติดก็ได้พัชชาจะเลือกดอกน้อยๆติดก่อนเนาะทางเทิงยอด สิบ่ได้ปะยอดไว้หลายนะพี่น้องจ๋าปะยอดไว้นิดเดียว นี่จ้ะ ติดจนอ้อมใบตองเฮาแล้วนี่เลยเด้อพี่น้องจ๋าชั้นต่อมากับซับว่างกันบาดนี้นี่ บ่ฮู้ว่ามันสิออกมางามคือโฟมบ่เนาะพี่น้องเห็นเขาเจ้าติดใส่โฟมเฮ็ดพานไหว้ครูให้เด็กน้อยอุ๊ยเจ้าของเห็นแล้วคืองามคือมักแท้พี่น้องว่าซั่น คือมักไอเดียเขาเจ้าแท้ว่าซั่นก็เลยว่า ลองไปเฮ็ดเป็นขันบักเบ่งให้พี่น้องได้เบิ่งเบิ่งนู้ว่าสิงามบ่หั่นน่ะพี่น้องจ๋า เนาะก็เลยเป็นไอเดียนี้ออกมาพัชชากับบ่ฮู้คือกันว่าจะงามบ่เนาะพี่น้องเนาะผิดพลาดแนวใดก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ จ้ะ สับว่างไปสับว่างมาสิซื้อพี่น้องจ๋า ก็ใส่ดอกรักหลายดอกอยู่พี่น้อง ถ้าเฮ็ดใหญ่แฮ่งเปลืองดอกรักเนาะ มันอยู่ที่เฮาว่าเฮ็ด อ่ากล้วยน้อยกล้วยใหญ่ ถ้ากล้วยน้อยก็บ่เปลืองดอกรักปานใดถ้ากล้วยใหญ่ก็สิเปลืองดอกรักแน่เนาะพี่น้องเนาะ ส่วนปืนกาวเนาะคนที่ถามพัชชามาว่าปืนกาวนะไปซื้ออยู่ไสเนาะ ปืนกาวนะ พัชชาซื้ออยู่ร้านขายอุปกรณ์เครื่องเขียนเด้อพี่น้องเด้อ ร้านขายอุปกรณ์เครื่องเขียนจ้ะ นี่ชั้นต่อไปก็ติดซับว่างกันแนวนี้ไปเรื่อยๆพี่น้องนี่ มักที่ก็ติดที่มักห้างก็ติดห้าง แต่ที่ก็จะงามกว่าห้างบัดนี้บางคนก็จะอุ้ยคาบกาวอุ้ยนึกอะหยะอยู่พี่น้องเอ้ยคาบกาวนะเฮาจังเอาออกทีหลังเวลาเฮาติดแล้วบ่เป็นหยังจ้ะ งามคือเก่าเนาะ บางตัวมันบ่อยู่เฮาก็แซม แซมใส่มันอยู่ ตอนนี้ก็ติดมาได้สักพักแล้วพี่น้องเจ้าขานี่ติดมาได้สักพักแล้วปืนกาวกระสุดพอดีสิได้เติม ปืนกาวเข้าไปอีกนี่ติดที่ๆกันแล้วนี่จ้ะ พอแล้วพี่น้องจ๋าเพราะว่ายัง อ่าดอกรักที่เราจีกไว้เบิดพอดีพัชชาก็เลยพอแค่นี้เนาะจ้ะไผเสียดใหญ่กว่านี้ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อนี่สวยงามเด้อพี่น้อง เวลาติดออกมาแล้วสวยงาม เสียแต่ทางเทิงสั้นแรกนี่แหละมันบ่จอดกันเรายังบ่ฮู้จักเทคนิคคัก เดี๋ยวต่อไปพัชชาก็สิเฮ็ดตีนบักเบ่งเนาะจ้ะ ตีนบักเบ่งก็จะเปียรัดข้อคือเก่าพี่น้องจ๋าโอ้ย เปียรัดข้อคือเก่าจะตีนบักเบ่งก็ได้ จิกใบตองมาสองแผ่นซ้อนกัน แม็กติด ฉีกใบตองมาความกว้างหนึ่งนิ้วแบบนี้ ตัดหัวตัดท้ายเด้อจ้าใบตอง จากนั้นเราก็จะมาเปียรัดข้อ อันนี้จะเปียรัดข้อใหญ่หน่อยนิดนึงเนาะ เฮ็ดตีนขันมักเบ่งมาใส่แล้วก็เบิ่งแล้วก็คือเว้ยมันก็ยังบ่งามปานใดเนาะพี่น้องว่าซั่น อืมเจ้าของว่าเองเออเองแหละพี่น้องจ๋าคือยังบ่งามปานใดเฮ็ดตีนบักเบ่งมาใส่แล้วก็ได้ ก็เลยยังบ่เอาตีนใส่พี่น้องจ๋าสิมาหยิบบักเบ่งต่อลงมาอีกจ้ะ <laughs> ตามใจ ไปเรื่อยๆเลยได้พี่น้องเอ้ย บ่ได้มีแผนการในหัวได้ เฮ็ดไปเรื่อยๆนี่ล่ะ พับกีบบักเบงแบบโบราณแล้วพี่น้องใส่ นี่จ้ะ เอาใส่ไปอีกเรื่อยๆมึงรู้ว่าสั้นเพื่อมันสิงาม จ้ะ นี่ แม็กใส่เป็นขันบักเบงโบราณเด้อพี่น้องเด้อสี่ทิศสี่กีบ มาใส่เพิ่มเข้าไปอีกให้มันดูสวยงามกว่านี้นะพี่น้องจ๋าตอนแรกพัชชาก็สิใส่ตีนบักเบ่งเลยเพราะว่าเฮาเฮ็ดขนาดน้อยนะพี่น้องมันบ่ได้รูปทรงมันเพราะว่าดอกรักมันบ่หลายพี่น้องจ๋า ถ้าเฮาเฮ็ดขนาดใหญ่เนี่ยมันได้รูปทรงมันมันอาจจะสวยกว่านี้พัชชาคิดว่าคือกันกับพานไหว้ครูข้าเจ้าหั่นแหละ มันได้รูปทรงเนาะ แต่อันนี้มันบ่ได้รูปทรงปานใดก็เลยว่าเออเอามาหยิบเป็นบักเบงใส่ทางล่างก็สิสวยอีกแบบบ่พัชชาคิดว่านะพี่น้องจ๋า ก็เลยโจ๊ะเฮ็ดตีนบักเบงไว้ก่อนทีแรกก็ว่าเฮ็ดตีนบักเบงอะไรก็เลยโจ๊ะไว้ก่อน บางคนก็สิบ่เข้าใจคำว่าโจ๊ะเนาะก็คือพักเฮ็ดตีนบักเบงไว้ก่อนแล้วลองมาหยิบบักเบงต่ออีกนะพี่น้องจ๋าอืมมาหยิบบักเบงต่ออีก ต่อเป็นบักเบงโบราณเฮานี่ลงมาจักหน่อยพอมันเป็นลวดเป็นลายนะพี่น้องพอเป็นรูปเป็นทรงเนาะสิว่าอะไรก็ได้เนาะก็คือพัชชาเว้าเบื้องต้นว่าอันนี้เป็นขันบักเบงประยุกต์และพัชชาก็ยังบ่เคยเฮ็ดเฮ็ดเทื่อแรกเนาะพี่น้องเนาะผิดพลาดอะไรก็ขอโทษขออภัยพี่น้องจ๋าประยุกต์ไปนำกันพี่น้อง ประยุกต์ให้มันแปลกแหวกแนวไปอีกนะพี่น้องจ๋าอืม พัชชาก็บ่เคยเฮ็ดดอก มาติดดอกรักใส่นั่นนี่ก็บ่เคยจักเทื่อ แต่ก็อยากลองเฮ็ดเห็นเขาเจ้าเฮ็ดแล้วงามหั้นนะ มันนี่ก็เลยติดไปติดมาแหละก็ว่าเอ้ย ยังบ่เป๊ะยังบ่ได้ดังใจนะ ก็เลยมาอัน หยิบบักเบงใส่ อีกจ้ะ หยิบกาบบักเบงใส่อีก ซับว่างเอาเด้อพี่น้องเด้อ เออซับว่างเอา ชั้นละสี่กาบซับว่างไปมาจ้ะพี่น้องจ้า จ้ะ ชั้นที่สองกับซับว่างชั้นแรก ลูกแม็กมีบ่หลายพี่น้องเรื่องของเรื่องนะที่แรกก็ว่าสิบ่หยิบลูกแม็กเหลือสามสี่แถวนี่แหละ บ่ได้ไปซื้อ มื้อแลงพุ่นละสิไปซื้อไว้ ซับวางไปเรื่อยๆจ้ะคือขันบักเบ่งที่พัชชาพาเห็นเลยพี่น้องจ้า น้องจ้าตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยเจ้าค่ะขันหมากเบงดอกรักเนาะเฮ็ดไปเฮ็ดมาก็สวยงามลงตู่พี่น้องจ๋านี่เนาะพี่น้องเนาะ เป็นอะไรพี่น้องขันหมากเบงดอกรักเนาะเป็นขันหมากเบงประดิษฐ์เด้อพี่น้องเด้อประยุกต์เนาะที่พัชชา ลองคิดเบิ่งแล้วก็เฮ็ดตามเขาเจ้าหั่นแหละเขาเจ้าเฮ็ดใส่พานไหว้ครูแล้วมันงามเนาะบัดนี้เฮาเห็นเฮาก็เลยอยากลองมาเฮ็ดขันบักเบงพอมาเฮ็ดขันบักเบงแล้วกล้วยใบตองมันบ่ได้รูปบ่ได้ทรงหั้นนะพี่น้องจ๋ามันบ่ได้รูปบ่ได้ทรงปานใดพัชชาก็เลย มาเย็บบักเบงต่อใส่ทางใต้ให้มันดูสวยงามเนาะเป็นอะไรก็ฝากพี่น้องติชมเข้ามาเจ้าค่ะ ขันหมากเบงดอกรักงามๆเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ให้เบิ่งใกล้ๆก่อนจ้ะ สำหรับคลิปนี้พัชชาสิได้ขอตัวอำลาพาจากเด้อพี่น้องจ๋าผิดพลาดอะไรก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้พัชชาขอตัวลาไปก่อนจ้าอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุขคนบ่ให้เจ็บบ่ให้ไข้บ่ให้จนจ้าไปแล้วจ้าสวัสดีจ้า